ท่านนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยก็มีบทบาทเช่นเดียวกันในเดือนพฤศจิกายนท่านเองก็ต้องไปประชุมในหลายเวทีที่สำคัญนะคะ
ผมว่าเวทีที่จะต้องไปปรากฏตัวแล้วก็ค่อนข้างสำคัญเนี่ย
ค่ะ
แต่ก็อย่าไปดราม่าอะไรกันมากนะ คืออย่าไปจับผิดมากอ่ะเออบางคนเนี่ยถ้าจะไปประชุมเลยจับผิดละเออจะไปเจอกับใครต้องระวังนะอะไรมันโธ่
ค่ะ อื ม
แหมอะไรกันนักหนาวะ
จะสปีชได้ไหมจะพูดได้ไหมอ่ะ
เอออะไรแบบนี้เอางี้เอางี้งี้ นายกเนี่ยเขาจะไปประชุมสำคัญเนี่ย
ค่ะ
สองวัน วันพรุ่งนี้กับวันมะรืน
หกกับเจ็ดพฤศจิกายนค่ะ
อ่าหกกับเจ็ดพฤศจิกายนอันนี้มันเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มความร่วมมือของเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขง
ค่ะ
จี เอ็ม เอส ครั้งที่แปด แล้วก็มีการประชุมผู้นำยุทธศาสตร์ร่วมมือเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำอิราวดีลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ลุ่มแม่น้ำโขง
ค่ะ
ที่เขาเรียก แอคเมส ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไปประชุมที่นครคุนหมิง เมืองเอกของมณฑลยูนาน ที่จีน
ค่ะ
นะก็ก็จะมีการประชุมก็ท่านนายกก็ไปก็คงจะพยายามสร้างความร่วมมือขีดความสามารถในการแข่งขันอะไรต่ออะไรพวกนี้นะ
ใครไปบ้างอะคะอาจารย์ประเทศอื่นๆ
เอ๊ะถ้าพูดถึงแถวนี้ก็จะมี คนหลักๆคนให้ตังค์ประธานสภาไอ้ธนาคารพัฒนาเอเชีย เอ ดี บี
ค่ะ
แล้วก็ผู้แทนสมาธุรกิจแล้วก็ผู้นำหกประเทศอ่ะสำคัญอันเนี้ย
ค่ะ
ไทย ลาวเขมร เมียนมาเวียดนาม จีนผมไม่แน่ใจว่า นายกจีนไม่น่ามานะ น่าจะเป็น
อืม
ผู้นำในมณฑลยูนนานกับเขตปกครองตนเองควางกวางสีจ้วง
ค่ะ
นะอันนี้ก็ก็ก็ไม่รู้นะอาจจะมีมาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวคอยดูของจริงกันแล้วกันแต่ในระดับ ผู้นำที่เหลือเนี่ยที่ไม่ใช่จีนเนี่ย แต่ไม่แน่จีนอาจจะมาบางคนก็บอกว่าหลี่เฉียงจะมานายกรัฐมนตรีเขาจะมาผมอันนี้ผมไม่ได้ตามละเอียดนะ
อ่า ค่ะ
ก็จะเป็นโอกาสได้เจออ่าคนก็อาจจะจับตาอ่านายกไปเออ นายกรัฐมนตรีเขมรไป
ค่ะ
ประธานาธิบดีของพม่าไปอะไรเงี้ยคนก็อาจจะจับตาจะมีการคุยอะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม ค่ะ
เออเราก็ตามไปก็แล้วกันไม่มีปัญหาเออใกล้เราใกล้เราใกล้
ใกล้เราใกล้เราด้วย